สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็เราก็
อยู่ที่ขุนตา
ถึงที่ คันทางกันแล้วนะฮะไปไปบ้างเปิดคลิปหน้าห้องน้ำกันเลยทีเดียวนะฮะ
ล ปวดเยี่ยมมาก ๆ ค่ะทุกคน
เยี่ยมมากครับทุกคน
เดี๋ยวเราไปเจอกันบน
เพื่อน ตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังเข้าห้องน้ำอยู่ครับ อันนี้คนพิการนะครับ คนพิการทางสมองกำลังเข้าอยู่ส่วนนี้ก็คือ
ฟู
อ้าวของคนพิการทางสมองครับทุกคนอันอย่าพึ่ง
พี่การทางสมองดึงดิเองเอง
ยังไม่ได้ล็อก So we are here with น้องไอซ์
ราคาขุนตาลนะคะ หิวข้าวมาก
ตอนนี้เราก็อยู่กับชาวแก๊งที่กำลังเข้าห้องน้ำอยู่นะฮะ
ยอมตากูละ
หันมาหันมา
องทอย
เปิดน้ำไปเลยลูก
like the
เปิดน้ำไปไหลอ้าวน้ำไม่ไหล
อาเรียนาฮะ
เออ มันไม่ไหล
นี่อาเรียนาสุดแซ่บครับทุกคน
ห้องนู้นไม่ไหลอะห้องผู้ชายอะกูเห็นอยู่พูดอยู่
โหเอฟมึงตกซ่วมไปแล้วมั้ง
นี่มันบวมไหม ไม่เฮ้ยมึงใส่รองเท้า
แซ่บไม่ไหวครับทุกคน
กูใส่แตะมา แต่ว่ากูขึ้นเข่าไง กูคิดว่าแม่งแตะแม่งไม่รอด
มี
ใช่มีไม่เรียกเขาก็ไม่รู้
ชื่ออะไรวะ
ออม
นุ่น
ออมนนท์โอเค
เออแซ่บไม่ไหวละ
ใครมีลิปขอลิปใครมีแป้งขอแป้ง
คนก็คือ
ใครมีตังค์ขอตังค์
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟขุนตาลนะฮะกับน้องเพิร์น
ฮัลโหล เออหามุมก็ขาวๆให้กูแม่โอ้โห
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนี่คือขุนตาลตึง
พูดเหนือพูดเหนือพูดเหนือ
อู้กับเมืองในเกาะ
ไปด้วย
เฮ้ยแล้วใครไปตรงนั้นแล้ววะเอาละครับทุกคนตอนนี้เพื่อนทุกคนก็กำลังหามุมถ่ายรูปอยู่นะฮะ หามุมถ่ายรูป feel แฟนกำลังถ่ายรูปให้กันนะฮะ Oh my god like that เราสามารถขึ้นไปข้างบนได้นั้นด้วยเหรอ
ข้างบนไหน
น่ะ ที่อยู่ตรง
หนึ่งสอง
เฮ้ย
ทางขึ้นอยู่ตรงไหนวะ
กดถ่ายอะไรนะ
ทางขึ้นอยู่ตรงไหน
ไม่ได้กดเลย
เหมือนเหมือนคนแก่อะคนแก่ถ่ายรูปอะคนแก่ถ่ายรูปจะอยู่อย่างเงี้ย
อ๋ออยากถ่ายด้วย
เออ
ไม่เคยมาเหมือนกันนะ นี่เปล่า
อยากดูหน่อย
เออเนี่ยทางเข้าอุทยานนี่
ไหน
เนี่ย
เฮ้ย ถ้าเราเหยียบอันนี้ตำรวจจะจับเราไหม
อุทยานอยู่ไหน
จับจับ
แต่เยี่ย
อืมเขาก็จะไปดูตอนไหน
มันก็เป็นเราก็ไม่ควรไปทำไอทีออกก่อน
ใจเย็น
หนึ่งสองหนึ่งสอง
อุ้ยกล้องสวยมาก
ได้ตรงนู้นได้ตรงนู้นหนึ่งสอง
ช่างภาพของเราในวันนี้นะฮะ
ชื่ออะไร เริ่มใหม่เริ่มเก่า ที่แม่งมาซื้อพร้อมกู